สาวที่ครับผมอยู่ในเกมที่เราจะมาหนีกับ กับฆาตกรพ่อครัวกันนั่นเองนะครับเพราะผมก็อยากลองเล่นเกมแนว แนวเก่าๆ และผมก็แต่งตัวแนวแบบ ง่ายๆอุ้ย เหี้ย เหี้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้อาหารใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ยน่ากลัวมากเลยนะครับ อ่าน่ากลัวมากเลยครับ อ่ากด อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ สกูฮะ โอ้ my god ทำไมตัวคนมันใหญ่ขนาดนั้นวะ อือ อือ อือโอเคผ่านด่านแรกมามาแล้ว มานี่ นี่ มา มา โอ้มา เอ้ยเร็ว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 เอ้ยตรงนี้มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยไป ออกไป ออกไป ออกไปจากกู โคตรกระจอกเลยทำไมมึงไม่มาวะ โอ้ยโคตรกระจอก ตกเลย มา เอ่อหนึ่งสองไป หนึ่งสองไป หนึ่งสองไป หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มา มา Oh my god Oh my god ขอฉี่นะครับ ฉี่เสร็จแล้ว เอ๊ะ แปลกแปลก มันต้องไปยังไง อะไรอ่ะ เอ้ยอะไร ด่านนี้มันจะ มันห้ามอย่ามันห้ามเหยียบไอ้ปุ่มปุ่มดำอ่ะ แล้วคือถ้าเหยียบทีนึงแม่งแม่งมันแบบพิเลย แต่ตรงนี้ผมไม่เคยเล่น อะไรวะ อ้า เยี่ยแบบมีแอนิเมชันด้วยอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวท้าย map ท้ายท้ายคลิปคลิปเดี๋ยวผมลองลองดูว่ามัน มันถูกสร้างตั้งแต่ปีอะไร อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มา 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 อือ โอ้ พ็อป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  อัพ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 อะไรวะอัพอัพใครมันเขียน อัพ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  ดูทางก่อน โคตรกระจอก โคตรกระจอกเลยอะกระจอกกว่าตำรวจในเกมอันนั้นอีก กระจอกมากอะแบบตำรวจกูยังยังฆ่ากูได้อะ ยังเอากูไปอยู่ในคุกอีกได้ แค่เสี้ยวหนึ่งไม่กระโดดแล้ว เสี้ยวหนึ่งหนึ่งกูโดนไม่เป็นไร อุ้ยอันนี้ก็เสียวอยู่นะ ทำไมขึ้นไม่ได้อะ อ่าใครรู้ไหมว่ามันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า คือใครรู้หรือเปล่าว่าใครเคยเล่นแบบ แบบมันมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า แบบมันจะดุกดิกดุกดิกแบบนี้ไหม เอ้ยขอบคุณครับ ที่คุณ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ พี่บอกหน่อยมันจะตรงไหน เออหัวพี่ มันทำอะไรได้อะ เออ ไม่รู้ แล้วเราต้อง กดอะไรหรือเปล่า หรือเราต้อง อ๋อกดตรงนี้ อุ้ยมีแอนิเมชันด้วยอุ้ยเจ๋ง จริงผมไม่เคยเล่นเลยตรงเนี้ย คือผมไม่เคยเห็นกระดูกดุกดิกดุกดิกขนาดเนี้ย มา ด้านบนด้านไหน ด้านด้าน ผมว่าใกล้ถึง boss fight แล้วอะ ถ้าอยู่ดีลิฟต์ตกตกคือกูบอกเลยว่าน่าจะได้จึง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 กูว่าลิฟต์เหมือนจะพังทุกครั้งเลยเหมือนลิฟต์มันจะพัง อ่ะเดี๋ยว อุ้ย อันนี้เสียวอยู่นะ อี โอ้มันจะถึง อ่าเดี๋ยวผมเดิน เสียวเล็บกู เล็บตีน ว้า เหมือนมึงเตรียมไว้อะเหมือนเหมือนแบบคือมันยังไงอะมันจะเล่นยังไงอะ
มีเหรออยู่ต่างประเทศ
อุ้ย
เริ่มแข่งได้ยัง
ว้ายเหี้ย จะถึงอยู่แล้วอ่ะ หัวตั้งเดิน เดินข้างนี่แหละเดินข้างเดินข้างน่าจะต้องเดินข้าง กูแค่โดนสนิม กูแค่โดนสนิม กูโดนแค่สนิมเองอะ ผมเข้าใจไหมว่าว่ามันโดนไม่ได้แบบมันโดนปั๊บ ตึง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 เปิดอะไรเปิดอะไรฟังดีกว่า อ่าคลิปนี้คลิปนี้อาจจะมีเพลงก็ได้เพราะผม ผมว่ามันผมว่าผมควรใส่เพลงเดือดเดือดแล้วอ่ะเพลงดีมันเชยเกินไปละ เพลงดีอะเชยไปละ
เออตามผู้หี
ไอ้เหี้ยตัวกู ทำไมตัวกูอยู่นั่นน่ะ ไอ้กูแค่โดนนิดเดียว
ที่หัวก่อน
อืม โอ้ โห โคตรโคตรแบบ โคตรโอ้ยเฮ้ย เหี้ยแบบคือกูน่าจะได้ไม่ถ่ายแล้วอะแบบกูเกือบไม่ได้ถ่ายแล้วอะคือกูกูยอมมาเล่นเพราะเพราะเพราะยอดเลยนะ ไม่ถ้ากูไม่ไม่ทำทำคลิปกูก็ยอดตกเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยอดกูก็ลดพวบ พวบบ้า เฮ้ยอันนั้นในนั้นมีซากพ่อซากแม่เดี๋ยว ซากใครวะ ไอ้เหี้ยทำไมตัวคนนั้นเขาใหญ่จังเลย อือ ถ้าอยู่ดีมีคนที่เขามิวอ้า คิดกูด้วย น่าจะช่วยไม่ทันแล้วอ่ะ ก็คือกูน่าจะโดนบทก่อน เพราะว่าเราก็ไม่ต้อง เพราะกูอยากถึงไอ้กระโดดไม่ติดไอ้เหี้ย ก็ได้ เข้าไป กูกูไม่รู้กูอยู่ดีกูก็ที อยู่ดีกู เออ ตรงนี้มันแรงหน่อย โอ้ยมีซากเบคอนอยู่ในนั้น มีซากปู่เบคอนกูอยู่ในนั้น มีซากปู่ปู่เบคอนแหละ เหี้ย มีมีซากปู่ ซากเหี้ยโกโจ โกโจโกโจสามารถ มาทำ โอ้อา อะ อะเมื่อกี้อะไรทำไมกูไม่ตายทำไมทำไมกูไม่ตายเมื่อกี้ ทำไมกูไม่ตายเมื่อกี้วะ อยู่ดีกูก็มุดลงไปเลยอะแบบกูอยากมุดก็มุดอะ เรื่องกูที่กู อันนี้ต้องกระโดดเลย ผ่านแล้วผ่านแล้วอะไรวะ เฮ้ยเข้าไปในนั้นก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อย่า อย่า กูอยากรู้จริงๆฆาตกรมันคิดอะไร อะไรมึงสร้างมึงสร้างมาขนาดเนี้ยคือเหมือนเหมือนมึงคิดตั้งใจเอาไว้แล้วแบบให้ ให้แบบเผื่อแม่งโง่ถึง แม่งโง่ถึง มึงไม่กระโดด อันนี้โง่อันนี้โง่ โง่ หัวโขกไปทั้งสิบ หัวโขโอ้โห จริงๆมันขึ้นสนิมขนาดนี้มันควรควรพังไปแล้วไม่ใช่หรอ มันน่าจะควรพังไปแล้ว What the hell เฮ้ยอย่าไปเริ่มใหม่อย่า เออโชคดี อ้า กูปรุงเลย เดี๋ยวผมปรุงปรุงคุณ คุณนะครับ คือผมโดนโดนมุรสกิยังไม่พอ พอคือผมจะต้องมาโดนลาวะ วายอีก ฉันน่ะอยากจะตบคนสร้างเกมนี้จริงๆ เพราะผมอยากตบ ข้อเรื่องผม อ้า อ้ากูโดนมุราสกิ เออ คลิปนี้อาจจะไม่กี่นาทีก็ได้นะ อ่ะ มา อะไรวะ ทางออก โอ้ my god ทางออก โอ้ my god ทางออก ทางออกนี่น่าสนใจจริงๆ ทาง ง่ายๆครับ ทางเนี้ยง่ายๆ วัวมันอยู่แถวนี้ อ๋อ มันจะเกิด กระจอก กระจอกฆ่ากูยังไม่ได้เลย มีแต่กับดักมึงอะฆ่ากูได้ แต่โคตรกระจอก กูไม่มีเพื่อนอะกู กูเล่นคนเดียวอะ กูจะโยก กูจะโยก โยกไปโยก ขึ้นไปขึ้นมา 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 อู้วู้ไอ้เหี้ยใครชื่อ โอ้ โอ้ อ้อฉันมีพลัง ฉันรู้สึก ฉันอยากตบพ่อครัวคนนั้น ฉันอยากตบพ่อครัวคนนั้น เขาอยู่ไหนล่ะ ฉันขอไปหาเขาหน่อยดิ ว้าฉันไปหาไม่ได้ ว้า อะไร อะไรวะอะไรวะเออ ฮี อืม โอ้โอ้เออ มุราสกิ จูดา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  จูดา เออ จูดาจูดาจูผมน่ะคืออาโคคี ใช้ที่ใช้ผลน้ำแข็ง เขาเป็น ใครเป็นคนแนวแนวอะไรนะ ฉันอยากรู้ ฉันอยากรู้จริงๆว่าเขาเป็นอะไรอ่าเดี๋ยว อ่าก็ขอพอแค่นี้ก็เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันมันถูกสร้างตั้งแต่ปีไหนฮะ ถูกสร้างในปีสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดโอเคสองพันยี่สิบเอ็ดอ่าก็ขอพอไปแค่นี้